สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะบริหารธุรกิจ สาขาบริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรค่ะ
เปิดรับสมัครแล้ว รับวุฒิ ม.6 ปวช ปวส ในการเรียนต่อปริญญาตรีในคณะบริหารธุรกิจของเราค่ะ
รูปแบบหลักสูตรค่ะ หลักสูตรระดับปริญญาตรี 4 ปี และหลักสูตรระดับปริญญาตรี 2 ปีต่อเนื่องค่ะ ในหลักสูตรนี้นะคะ น้องๆสามารถจบปริญญาตรีภายใน 4 ปีค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนที่สนใจจะศึกษาต่อในปริญญาโท น้องๆก็สามารถเรียนต่อได้ในปริญญาโทภายใน 1 ปีค่ะ ภายใน 5 ปีนะคะ น้องๆก็จะจบหลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโทค่ะ
หลังจากการจบการศึกษานะครับ เราสามารถ ประกอบอาชีพได้หลายอย่างครับ เช่น เจ้าของธุรกิจ พนักงานธนาคาร นักวิจัย และนักวิชาการครับ
น้องๆ คนไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเพจนี้ได้เลยค่ะ
รั้วแคแสดยินดีต้อนรับค่ะ